ชื่อรางวัลคือ Great Woman Leader Award ค่ะ
อ่า สมกับรางวัลแสดงความยินดีนะ
ดู ดูยิ่งใหญ่ ค่ะก็
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เวลาได้รางวัลก็ต้องต้องยินดีเป็นเรื่องธรรมดาโดยเฉพาะยิ่ง ก็เป็นรางวัลที่แบบ ดู ทรงคุณค่า ก็คงจะเป็นเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากทำอะไรที่ดีๆต่อไปนะคะ เพราะว่า ก็ทำอะไรมาเยอะแล้วเนาะ อายุอานามก็มากแล้ว ไปไหนมาไหนคนก็ชอบถามว่า เมื่อไหร่จะเลิกทำงานสักที ก็ยังไม่ยังตั้งใจจะไม่เลิกอะค่ะยัง ยังมีความสุขที่จะทำงาน แล้วก็อยากทำให้ทุกคนมีความสุขอยู่
อืมมันเป็นอีกหนึ่งรางวัลเกี่ยวกับผู้หญิง
ค่ะ
อืมในฐานะ
คือบังเอิญโดยส่วนตัวพี่ไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรกับเรื่องของการแบ่งแยกเพศเท่าไหร่เนาะปกติตัวเองก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเท่าไหร่ แล้วก็ที่ผ่านมาต้องบอกว่าการเดินทางมาก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีปัญหาใด ๆ อันเกิดจากความเป็นผู้หญิงของเรา ก็เลยทำให้เรารู้สึกถึงความเท่าเทียมกันมาโดยตลอดนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ในนามของผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ดีใจอะค่ะ ที่มีคนเห็นคุณค่าแล้วก็ให้รางวัล
เมื่อกี้พี่ฉอดพูดว่าเคยมีคนตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่เราจะหยุดเมื่อไหร่เราจะเกษียณอะไรอย่างเงี้ย
คงเป็นช่วงวัยเนอะพอถึงวัยหนึ่งก็มักจะมีคนเจอหน้าไม่รู้ถามอะไรเขาจะถามว่า แล้วแล้วพี่ทำเยอะไงคะคือพี่พี่ก็ว่าพี่ก็ทำเยอะเกินไปเนาะทำอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นปกติที่เจอคนแล้วชอบถามว่าแบบ พี่จะทำไปถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตั้งใจตอบมากเลยค่ะ ว่าจะทำไปเรื่อยๆ
อ่า
จนกว่าเมื่อไหร่ที่รู้สึกไม่มีความสุขแล้วก็จะเลิกเอง
พี่ฉอดก็ตอบเข้าไปแบบนี้เหมือนกัน
ตอบค่ะตอบแบบนี้
แล้วเขาตอบกลับมาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็ขำ <laughs> เขาก็ขำคือคือความ <coughs> ความรู้สึกส่วนตัวค่ะ จะรู้สึกว่าขอโทษนะคะ
ค่ะ
<coughs> วันนี้ตากแดดมาอย่างแบบ ก็รู้สึกส่วนตัวคือไม่ชอบที่จะคิดว่าเมื่อไหร่จะเกษียณ
อืม
เพราะถ้าบอกว่าอีกสามปีจะเกษียณเนี่ยมันหมายความถึงว่าเรากำลังจะทำงานเพื่อรอวันนั้น
อืม
ก็เลยไม่ตั้งแล้วกันว่าเป็นวันไหน ก็จะทำไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าแบบสังขารไม่ได้แล้ว หรือไม่สนุกแล้วไม่มีความสุขแล้วก็ค่อยเลิกละกัน
แต่บางคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ การทำงานในทุกๆวันมันจะเหนื่อยมันจะเอออยากท้ออยากหยุดอยากพักอะไรเงี้ยแล้วพี่ฉอดมี
จัดการยังไงบ้าง
การแบบผลักดันตัวเองยังไงคะ
คือทำงานแล้วเหนื่อยเป็นเรื่องปกติ เหนื่อยก็พักเรื่องธรรมดา เจอปัญหาก็แก้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบังเอิญบังเอิญมั้งคะว่างานของพี่มันเป็นงานที่ทำให้คนอื่นมีความสุข นั้นเวลาที่เราทำอะไรลงไปแล้วมีคนบอกว่าดีจังเลยชอบจังเลยสนุกจังเลยมีความสุขจังเลย มันก็เลยทำให้เราเรามีพลังมันเป็นมันเป็นพลังที่ตีโต้กันไปมา แล้วพอเราได้รับพลังอันนั้น เราก็อยากทำอยากทำต่อไปให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ
มีไหมคะมีคนมาปรึกษามีไหมคะว่าเอ้ยหมดไฟจังหมดพลังจังอะไรเงี้ย
เยอะค่ะเยอะเพราะทุกวันนี้ก็พี่ก็เดินสายไปคุยกับผู้คนมากมายเนาะโดยเฉพาะเด็กๆอะนะคะ ตอนนี้ก็ มีพี่อ้อยพี่ฉอด on tour ไปตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัย ไม่ต้องเป็นผู้ใหญ่แก่ๆอย่างเราเลยค่ะ เด็กๆบางทีเขาก็หมดไฟเขาก็รู้สึกว่าไม่มีกำลังใจไปต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีโอกาสได้ไปไปพูดคุยไป เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนทัศนคติหรือวิธีคิดพี่ว่า mindset สำคัญ
อืม
งั้นบางทีเราก็คุยกันถึงเรื่องของ mindset ว่าคนเราอยู่ที่วิธีคิดนะคะ ถ้าวิธีคิดของเราคือเรายังไปต่อได้เราก็จะไปต่อได้แต่ถ้าวิธีคิดของเราวันไหนที่แบบ เราไม่ไหวแล้วเราต้องหยุดมันก็ต้องหยุด
มีเรื่องมีมีบอกไหมคะบอกวิธีคิดแบบภาพรวมๆมาว่าแบบเออทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทริค
มันก็มีหลาย ๆ อย่างค่ะที่ที่เราจะใช้คุยกันนะเวลาที่เวลาที่เราจะเปลี่ยนทัศนคติหรือวิธีคิดกัน เช่น ให้เราคิดไปเลยว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนแปลงอะทุกอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้หมด วันนี้เบื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย วันนี้เซ็งพรุ่งนี้ก็หาย วันนี้เศร้าพรุ่งนี้ก็หาย วันนี้มีความสุขก็อย่าประมาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติของวิธีคิดที่
ค่ะ
ที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้ง่ายเข้า
ตอนนี้ก็คือ พี่ฉอดก็คือทำงานทุกวันและบินเก่งมาก
ค่ะ <laughs> บินไปกับลูกๆค่ะ
บินเก่งมาก
คือก็ดันไปสัญญากับพวกมันไว้ว่าจะไปด้วย บางทีบางประเทศไม่น่าไปเลย เช่นล่าสุดไปบราซิล
เออเป็นไงบ้างคะ
นั่งเครื่องไปเกือบสามสิบชั่วโมง เพื่อไปโชว์ แล้วก็กลับ
อ๋อ
ก็ไปค่ะ ก็สัญญาต้องเป็นสัญญา พี่เบิร์ตบอกไว้
ก็ยังคงต้องไปทุกที่
ก็ ตอนนี้ชักจะเริ่มแบบ มันลูกมันเยอะไงคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้จากเดิมมันสิบสองคนไปที่เดียวเราก็ไปได้ แต่ตอนนี้ลูกเขาเริ่มแยกกัน
อืม
เอ่อภูพาเวลไปนี้สายละพลไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะแยกตัวไม่ไหว
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็จะมีเอ่อน้องผู้หญิงอีกสองคน
ค่ะ
ค่ะ ก็ก็เลย แยกเดินสายกันไปไปทุกที่ไม่ได้ไม่ไหวแวบไม่ไหว
กลัวลูกน้อยใจไหมคะ
อะไรนะคะ
กลัวลูกน้อยใจไหมคะแม่ไม่ไปด้วย
ก็ต้องคุยกันละค่ะว่าไม่ไหวจริงๆ
บ่นเก่งเหมือนกันนะคะแบบเออเขาเขาก็บ่นนะคะเออแม่แบบกลัวแม่ไม่รัก
ไม่ไหวจริงๆอืมทุกวันนี้ก็นะชีวิตนี้ก็ ชีวิตนี้ก็เพื่อพวกแกมากแล้วเนี่ย ไม่ได้เป็นอันทำอะไรของตัวเองแล้วค่ะตอนนี้ก็
แต่ว่าคือเขาแต่ว่าคือถึงจะเดินสายไปแบบทัวร์แบบเนี้ยแต่ก็ต้องเตรียมโปรเจกต์
ใช่ค่ะใช่งานอื่นก็ไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าให้หยุดได้นะคะถึงแม้ว่าจะไปก็ตามก็ยังต้องตรวจบทบนเครื่องบิน หรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ <laughs>
ทำงานทุกที่เลยจริง
ใช่ทำงานได้ทุกที่ทุกวันนี้ดีมากเทคโนโลยีมันช่วยทำให้เราทำงานได้ทุกที่ได้
พี่ฉอดมีเคยมีวันหยุด
ไม่ช่วงหลังนี้ไม่ได้ไม่ได้หยุดเลย
ๆอืม
มันไม่ไม่ได้หยุดนานๆแบบมีไม่มีวันที่แบบวันหยุดเนี่ย
จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้ว
ทุกวันคือการทำงาน
จำไม่ได้แล้ว
พักผ่อน
ค่ะแต่แต่แต่บังเอิญอย่างที่บอกค่ะงานพี่มันไม่ได้ มันเป็นงานที่ทำแล้วมันมี feedback กลับมาสมมติว่าเรากำลังทำละครอยู่เราตรวจบทเราแก้บททำอะไร เรารู้ว่าเดี๋ยวพอละครมันออกไปแล้วคนเขาจะมีความสุขเขาจะสนุกกับมันเนี้ยเราก็จะมีกำลังใจในการแบบที่จะทำงาน
พี่ขอถามนิดนึงคือตอนเนี้ยเหมือนแบบว่าเขาบอกว่าวงการละครวงการอะไรอย่างเงี้ยมันแบบซบเซามันแบบจะไปต่อไม่ได้ดาราจะตกงานอะไรอย่างเงี้ยในฐานะของคน
งานยังเยอะเลย และขิงขิงขิง อยู่ๆก็ขิงซะงั้น พี่ยังมีงานเยอะอยู่ค่ะ ยังทำไม่ไหวอยู่ไม่ไม่พี่ก็เลยรู้สึกอยู่ว่าเอาจริงๆนะคะคือ มันเป็นจังหวะเนาะช่วงเวลาที่มันมีขึ้นมีลงอะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เล่นให้เป็นกับจังหวะนั้นก็แล้วกันแต่ว่าถ้าตราบใดก็ตามที่เรายังตั้งใจทำงานให้มันดีอยู่อะพี่ว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงอะเราก็จะอยู่ได้คือมันจะมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อยู่ข้างนอกเนาะเราก็เลยต้องควบคุมที่ตัวเราเองหรืองานของเราเองให้มันดีเอาไว้ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะยังไปต่อได้ค่ะ